สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ กานต์ วิภากร เผยนิสัยแท้ๆของตัวเอง มีแค่ เสก โลโซ คนเดียวที่เข้าใจ ออกมาเผยมุมมองทัศนคติ และนิสัยของตัวเอง ผ่านทางโซเชียล กานต์ วิภากร ภรรยาของ เสก โลโซ โดยเจ้าตัวได้เผยว่า นิสัยและทัศนคติของตัวเองนั้น หลายคนไม่มีวันเข้าใจ แม้กระทั่งลูกๆของตัวเอง ส่วนมากจะคบแต่เพื่อนผู้ชาย ไม่ชอบคบผู้หญิง เพราะเอาใจใครไม่เป็น และไม่อยากทะเลาะกัน จึงทำให้เป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนโยน แต่จะอ่อนโยนแค่คนเดียวคือลูกเท่านั้น การจะพูดเรื่องนิสัยและทัศนคติมุมมองชีวิตของการ หลายคนไม่มีวันเข้าใจ รวมถึงลูกๆ หนึ่ง การจะคบเพื่อนส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ไม่ชอบคบผู้หญิง เพราะการเอาใจไม่เป็น ไม่อยากทะเลาะกัน สอง ลูกน้องมีแต่ผู้ชายเยอะมาก สาม จึงทำให้การมีลักษณะที่ไม่สนใจอะไรใครเลย ไม่อ่อนโยน พูดจาไม่ค่อยเพราะ ใจร้อน สี่ และคนที่คุยกับการรู้เรื่องจะเป็นผู้ชาย ด่ายังไงผู้ชายก็ไม่ค่อยถือสา เพราะเขารู้ว่าใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว หก การที่จะดูแลผู้ชายภายใต้การบังคับบัญชาจึงต้องเด็ดขาดและรวดเร็ว ไม่นั้นเสียการปกครอง เจ็ด มีแต่ลูกแหละที่การจะพูดจาอ่อนโยนด้วย แต่ก็ยังไม่พอใจ พอโดนทำโทษครั้งแรก จะเป็นจะตาย สิ่งที่ดีก็ไม่ใช่จะไม่มี การขี้เหวี่ยงวีนก็จริง แต่ภายในไม่ได้เป็นแบบที่เห็น เก้า เป็นคนเซนซิทีฟมากๆ แต่ไม่ต้องการให้ใครรู้ เพราะการจะให้ชาวบ้านรู้ แค่การแข็งก้าวนิสัยไม่ดี สิบ ใช้เปลือกปกป้องตัวเองและครอบครัว เอ็ด แต่เห็นใครเป็นทุกข์ไม่ได้เลย ช่วยจนตัวเองเดือดร้อน แต่ตอนนี้ไม่ละ สอง การพอใจที่ไม่ต้องมีใครมารักการ การจะได้เป็นตัวของการเองเต็มที่ ถ้าใครรักแล้ว การจะกลัวเขาผิดหวัง ก็เลยจะอึดอัด แต่นิสัยและสันดานทุกอย่าง มีคนเดียวที่เข้าใจและรับรู้ คือ เสก โลโซ แฮชแท็ก ขอบใจเธอที่ทนกันมา อุตส่าห์รอนแรมกับฉันมาตั้งไกล แฮชแท็ก ฉันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ